งานส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ วัดเจดีย์หอย ใครที่อยู่บริเวณใกล้เคียงวัดเจดีย์หอย เขาจะเริ่มงานวันที่ 30 ถึง 1 มกราแต่จะเริ่ม ก่อนมีร้านค้าคือ 28 ที่จะถึงนี้แล้ว เจดีย์วัดนี้ ใช้เปลือกหอยที่ขุดขึ้นมาจาก การที่จะสร้างวัด แล้วก็เอาหอยมา ก่อเป็นเจดีย์ ด้วยช่างที่มีฝีมือ ช่างที่มีฝีมือถึง จะก่อ ทำขึ้นมาได้เนี่ยเอาหิน แล้วก็เอาเปลือกหอย เข้าไป เขาเรียกอะไร ไปก่อเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆเลย เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆว่า เปลือกหอยที่เขาใช้เนี่ย มันยังไง ดูเลย เปลือกหอยอย่างนี้เขาเรียก เปลือกหอยอะไรนะ นางรมตัวใหญ่ป่ะ ซึ่งอยู่ใต้ พื้นที่จะสร้างวัด ใครที่อยู่ใกล้ปีใหม่ ให้ มาเที่ยวได้เลยเนี่ย วัดเจดีย์หอยปทุมธานี อำเภอลาดหลุมแก้ว เริ่ม งานก่อนล่วงหน้าแล้ว เขากำลังทำเวที ประกอบเวที ประกอบ สิ่งของ แล้วนะครับ เจดีย์ที่เห็นนั่นเปลือกหอยทั้งหมดนะครับ มาดูใกล้ๆเลย เจดีย์ที่ทำด้วยหอย เพราะตอนนี้ ทีมงานที่เขาจะสร้างเวทีลงเครื่องเสียง ก็ได้มาพร้อมกันแล้ว พร้อมที่จะ ประกอบเวทีในงาน ดูง่ายๆวัดนี้เขามีอะไรแบบง่ายๆถ้าไปดูข้างในวัตถุโบราณ วัดเจดีย์หอย ของอาจารย์ทองตึง จังหวัดปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้ว แวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับ แต่วัดนี้ จะมีชาวเมียนมา ชาวไทยใหญ่ แล้วก็ จากชาวเมียนมา สร้างไว้มา ย่อขนาด เจดีย์ลง เพื่อที่ ให้เหมือน ทางบ้านพวกเขาอะ ก็โอเคสาธุชาวพุทธเหมือนกัน จะเป็นคนประเทศอะไรก็ช่าง แต่นับถือศาสนาพุทธ เพราะทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี ครับ ใครที่อยู่ใกล้วัดเจดีย์หอยปทุมธานีอำเภอลาดหลุมแก้ว ตำบลบ่อเงิน เข้ามาเที่ยวตั้งแต่ 28 ถึงวันที่ 1 เลยครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ วัดเจดีย์หอยตั้งอยู่ริมคลองพระอุดม จะตัดไปอยุธยาได้ ทางไม้ตา ลาดบัวหลวง เมื่อก่อนคลองนี้ เป็น ที่วิ่ง คมนาคมอยุธยาปทุมธานีลาดหลุมแก้ว ไม้ตาลาดบัวหลวง เนี่ยครับคลองนี้ครับโบราณโบราณ เป็นทางของเรือ ในการขนส่ง ครับใครที่เข้ามาชม วันที่ 28 ถึง 30 ธันวาแล้วก็ต่อ 1 มกรา วัดเจดีย์หอยมีงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ พระอาจารย์ทองกึ่งนะครับ เป็นเจ้าวาดวัดเจดีย์หอยครับ